กุศลาอกุศลาท่านว่า กุศลาแปลว่ากุศลเมื่อมันคิดสิ่งที่ ดีงามหมายถึงว่าถึงบุญถึงกุศลถ้าพูดแล้วอ่ะสิ่งที่ดีงามก็คือเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละ ท่านก็แปลว่ากุศลาซะอะไรที่ไม่มีโทษ สิ่งที่ดีงามไม่มีโทษท่านเจ็บเป็นกุศลทั้งหมด จะอยู่ในโลกก็ตามแม้เขาไม่ได้มาก็ตาม แต่เขาไม่ได้ทำบาปทำความชั่วช้าลามกไม่สร้างโทษใส่ตัวเองอย่างนี้เขาก็เป็นบุญของเขาในวันหนึ่งหนึ่งอันนี้เวลามันทำ เวลามันไปคิดไปในทางต่ำท่านก็ว่าอกุศลาเนี่ย ทำสิ่งที่ ทำให้ตนเองเดือดร้อนหรือกระทบกระเทือนของคนอื่นด้วยท่านหนึ่งว่าอันนี้มันไม่ดี นี่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสตรัสนี้ไม่ใช่ว่ามาคิดมาด้นมาเดาดังที่เราคิดคาดกัน เราคิดคาดกันแม้จะรู้ว่าบุญแต่ก็สงสัยในบุญแม้จะรู้ว่าบาปแต่ก็ยังทำบาป อันนี้อันนี้มันปกปิด ถ้ารู้จริงเห็นจริงเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าสาวกท่านหลายท่านรู้ท่านเห็นจริงแล้วท่านจะไปทำได้ยังไง แต่ประหารชีวิตท่านก็ท่านก็ไม่ยอมทำนี่จิตมันรู้จริงๆไอ้ไอ้นี้แค่ช่วยชีวิตปัจจุบันนี้ไอ้ตอนนั้นไปจะไปตกนรกหมกไหม้มันกี่กัปกี่กัลป์กี่ภพกี่ชาติกี่เท่าไหร่ ดูสิไอ้ท่านพูดถึงเรื่อง สามเณรองค์หนึ่ง ที่มาออกจากนรกมา มาเสวยวิบากอยู่มาบวชเป็นเป็นเณรแค่ได้กี่ปีวะ ถ้าเราจำไม่ผิดมันหกปีหรือเจ็ดปีนี่ จามิบาลตามมา เพราะกรรมเศษกรรมหนึ่งขโมยขึ้นมาเกิด ดูสิแต่เราไม่รู้ที่นี่เราจะพูดกันก็เหมือนหลอกกันแต่ยังไงก็ตามขอให้เชื่อนักปราชญ์ท่านเถอะ แต่เรามันหูหนวกตาบอดจะไปที่เชื่อความคิดความเห็นของตัวเองอันนี้มันผิดพลาดมากมาย หากว่าความรู้ความเห็นที่เราเชื่อเราจริงๆแล้วทำไมถ้ามันแน่นอนทำไมเราจึงสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองได้ล่ะ ถ้าไม่แน่นอนจริงๆความรู้ประเภทนี้แปลว่าจอมปลอมที่สร้างตัวเองให้กระทบกระเทือน วุ่นวายและก็เศร้าหมองอันนี้ความรู้ประเภทนี้จอมปลอมท่านจึงเชื่อให้เชื่อนักปราชญ์ นะพอจากนั้นแล้วก็มาเข้าในความฝันของอาจารย์ เณรนั่นชื่ออะไรอ๋อนั่น บอกว่าอยู่นี่ไหมอยู่มาทำอะไร เราจะเอาไปเดี๋ยวนี้ อาจารย์ก็ขอเราขอไม่ได้อันนี้ผมไม่ใช่มีอำนาจเรื่องนี้หากเป็นกรรมของเณรเองที่ทำเวลาเท่านั้นนะผมจะมาเอา พออาจารย์ตื่นขึ้นมาก็ ทรงทราบอยู่แล้วว่า เณรนี้จะต้องไปแน่นอนเขาจะมาเอาแน่นอนก็เลยเรียกเณรมา ก็เลยมาพูดปลอบเณร มาถึงเวลาเท่านั้นเราอย่างนี้นี้ท่านว่า พอจากนั้นแล้วก็ถึงเวลานั้นเท่าไหร่ตีหนึ่งแล้วเท่าไหร่ ตีหนึ่งเป๊ะก็พอดีเลยคนสดสดดีๆอยู่นี่แหละถ่ายเป็นเลือดออกเลยสดสดสด ถ่ายยังพออย่างนั้นก็ทราบแล้วว่าถึงเวลา พระองค์นั้นก็รีบขึ้นไปหาอาจารย์เพราะเห็นเณรเป็นอย่างนั้นตัวสั่นขึ้นไป โอ้ โอ้ผมท่านผู้เป็นผู้ใหญ่ผู้เป็นอาจารย์ท่านก็รู้ว่าโอ้มันเป็นกรรมละ ท่านก็นั่งสลดใจอย่างนั้นสักประเดี๋ยวท่านก็เลยตามไป ก็เลยบอกเณรให้ตั้งใจดีๆนะให้จิตอยู่กับพุทโธอย่างเดียว ถึงมรณกรรมของเราแล้วใครช่วยไม่ได้ นี่ จากนั้นแล้วก็ไม่กี่นาทีก็หมด ทันทีเลย นั่นแหละจามพยมพิบาลเขาตามบอกคือกรรม มีพวกเราทำความเดือดร้อนใส่ตัวเองทำขั้วชุมชั่วช้าลามกโดยไม่เชื่อคำสอนของนักปราชญ์ เราก็นับวันจะย่ำแย่นับวันจะเสียเปรียบไปเรื่อยๆเกิดนรกก็เท่าไหร่ ท่านว่าดูสิว่าเมืองนรกว่าหกเจ็ดปีเนี่ยประเดี๋ยวเดียว นี่ลืมลืมพูดไปอาจารย์เลยถามว่าเนี่ยมานานเท่าไหร่ประเดี๋ยวเดียวนี่เท่านั้นเองเหมือนทำไมถึงมาเกิดแหมมนุษย์นี่อายุมันเหลือเกินจนเณรได้บวชได้อายุสิบหกปีดูสิ นี่ประเดี๋ยวเดียวนี่งั้นเพิ่งไปประเดี๋ยวเดียวนี่ดูสิ นี่พวกเราขนาด ประเดี๋ยวเดียวเนี่ยทางนรกเราได้ตั้งสิบห้าสิบหกปีแล้วพวกเราก็ยังประมาท การไหว้พระสวดมนต์ก็ประมาทการทำคุณงามความดีก็ประมาท ความประมาทอันนี้แหละพาให้เรา หลงไปเรื่อยเพลินไปกับอารมณ์ต่างๆกันตัตตละตัตตลาพิรินีท่านพูดในธรรมจักรเพลิดเพลินตามอารมณ์ ความแก่ความไข้ความตายมันก็ไม่ไปตามเราด้วยมันแก่ไปทุกวันทุกวัน อันนี้แหละมันไม่ว่าไม่ว่าท่านว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องใคร ไม่ได้ดูถูกใครมันเป็นอย่างนี้จิตตัวนี้ ไอ้อีกจิตที่มีกิเลสนี้จะต้องย้อมให้ดำอยู่ทั้งวันทั้งวัน ท่านว่าให้เอาธรรมเข้ามาชำระจิตใจ ให้ได้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่าน นั่งก็ให้อยู่ด้วยธรรมนอนก็ให้อยู่ด้วยธรรมให้มันหลับตื่นขึ้นมาก็ให้อยู่ด้วยธรรม อันนี้วิธีชำระชำระสิ่งที่สกปรกออกจากหัวใจ แต่พยายามทำนะไม่ใช่พูดให้ฟังนะที่พยายามฝืนจิตที่มันเคยดิ่งดิ่งพระสุธาว่างั้นเถอะ ดิ่งพระสุธาแบบลงทางตับ ลองดูที่นั่งปุ๊บเข้าไปก็ปั๊บปุ๊บเข้าไปก็ปั๊บเลย นั่นเอามันยากมั้งล่ะท่านจึงว่าพยายามมันไปก็พยายามเอาให้มันมาให้ได้ เมื่อเช่นเรารักษาศีลห้าศีลแปดก็ดีมันจะผิดศีลก็อย่าให้มันผิด พยายามเอาให้ได้ ผู้ที่จะภาวนาจิตภาวนาก็เอาให้จิตอยู่กับพุทโธจริงๆธัมโมจริงๆสังโฆจริงๆเราพูดนะนี่นะพูดนะพูดให้ฟังนะเวลาไปทำจริงๆมันไม่ได้สักกี่น้ำเลย ฟังครูบาอาจารย์แล้วก็ฟังแรกก็เพลินไปชั่วกาลเวลา จากนั้นแล้วพอไปถึงกุฏิแล้วก็ไปเลยไปเลยจิตจึงตั้งตัวไม่ได้ ถ้าประเดี๋ยวก็ตัวเองก็ว่าเอ๊ะกูก็ภาวนามาหลายกี่ปีกี่เดือนมาตี ตัวเองเสียทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจภาวนาอะไรไม่เอาจริงเอาจังเลย เนี่ยมันมันเสียตรงนี้ มันเสียตรงนี้ไม่ว่าท่านว่าเราเราก็เคยอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเราก็ไปตีแบบเดียวกันนี้ พอจะไปสวดมนต์ก็บอกมันก็บอกว่าเฮ้ยมาตะคาสวดมนต์นี้ไม่ได้ไปภาวนาเอาภาวนาจริงก็นอนเสีย เสียมันอยู่อย่างนั้นเสียเปรียบมันอยู่อย่างนั้น ยิ่งเรื่องจิตตภาวนายิ่งแล้วกันท่านจึงให้สอนตั้งแต่ทานศีลจึงพูดสอนให้โลกให้พยายามรักษากายวาจา รักษาใจของตัวเอง ใจเป็นประธานเคยพูดให้ฟังพูดแล้วพูดเล่า เช่นเดียวเราทานอาหารนั่นแหละ ทานมันไหนก็ทานข้าวอันเดียวนั่นแหละเราก็อิ่มไปนี่ก็เหมือนกัน เพราะมันไม่ติดศีลติดธรรมใจมันไม่ติด มันไม่ดูดพยายามบังคับให้มันได้ ถ้าไม่พยายามเราไปไม่รอดเลยอำนาจของกิเลสเป็นนี้ มีพูดให้เป็นคติให้ไปคิดไปอ่านเกี่ยวกับเรื่องสามเณรเนี่ย ไอ้กรรมตัวนี้มันจะถึงใครกันนะไอ้พ่อวอนเป็นยังไงชั่วเราแก่เราถึงเวลาแล้วเจ็ดสิบกว่าปีก็ผ่านไป ส่วนอายุวัยแล้วก็ไปตามวัยอายุหนุ่มๆสดๆร้อนๆนี่เราไม่ทราบว่าใครเป็นทำกรรมอะไรเวลามันจะเป็นจริงอย่างคนตกบนเครื่องบินถึงคราวถึงการใหญ่อย่างเขา ไปตายอยู่ที่ไอ้โคราชนี้พร้อมกันไปตายอย่างนี้เราก็ไม่มองรู้จะรู้ได้ยังไงวิบากของกรรมพวกนี้ไปถึงที่นั่นก็พินาศไปเลย แต่นี้ก็มาวิจารณ์กันเท่านั้นเองเป็นเพราะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นเองจะมีอะไร เขามองไม่ออก เราทำกรรมอะไรไว้นั่นฟังดีดีหรือชั่ว เราจะต้องรับผลกรรมนั้นสืบไปนั่น ท่านบอกมานี่ เราพูดย่อๆเวลานี้ก็พูดย่อๆอธิบายให้ฟัง ให้คิดให้เห็นง่ายๆก็คือเราทำกรรมใดไว้เวลานี้ อ้าวเรามีผัวมีเมียนั่นเราชอบกันรักกันรักเป็นยังไง นี่เราทำกันไว้เราได้รับผลสิ่งเหล่านี้คืออะไรนะ เราดูสิถ้าหากว่าในทางดีก็ระหว่างคู่ครองทั้งสองเป็นคนดี พูดกันรู้เรื่อง รู้จักเหตุรู้จักผลยอมรับกันโดยดีอันนี้ก็เป็นกรรมดีก็สบาย ทั้งสองนั้นทั้งคู่สามีก็ดีภรรยาก็ดีไม่รู้เรื่องพูดกันลงเอ่ยกันไม่ได้ก็ทะเลาะกันทั้งวันทั้งวัน ก็ได้รับความทุกข์เดือดร้อนอยู่ทั้งวันทั้งวันนี่ นี่เราดูแค่นี้ก็รู้แล้วไม่ต้องดูไปลึกถึงขนาดนั้นย่อๆปัจจุบันนี้ก็เห็นอยู่แล้ว นี่ใช่ไหมกรรมดีหรือกรรมชั่วเราจะเป็นผู้รับใครจะเป็นผู้รับ ก็คือพวกเราเป็นผู้ทำท่านก็บอกไปชัดชัดชัดเราต้องพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นวันนี้ นี่พากันพิจารณาที่ โลกทุกวันนี้ ลองดูซิว่าคนในสมัยปัจจุบันนี้ขาดศีลขาดธรรมมากมายต่างกอง เป็นส่วนมากไม่มีนิสัยคนติดไปเลยนิสัยมนุษยธรรมไม่ค่อยมีโลกจึงร้อนขึ้นร้อนขึ้น มีแต่ส่วนมากไม่ได้ดูถูกเป็นนิสัยสัตว์ หาความดีงามในกิริยามารยาทมองแล้วไม่น่าดูไปอยู่ที่ไหนเป็นเหมือนกันหมด ยิ่งไปดูเมืองนอกยิ่งเป็นนิสัย ไอ้แบบพูดง่ายๆกับแบบสัตว์ไปเลย หาความดีงามไม่มีเลย เขาจะหาความสุขที่ไหน โลกนี้ถ้าขาดความดีงามน่าจะไปหาความสุขจากที่ไหนความสุขมันอยู่ที่นี่ดีที่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นพูด ดีได้ไม่มีโทษดีนั้นดีเลิศนี่ท่านบอกนักปราชญ์ไว้อยู่เมืองไหนประเทศไหนเถอะ อันนี้เป็นดีที่สุดอันนี้มันมีโทษ ก็พากันทำเดี๋ยวนี้ดีไม่ดีมีโทษเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีที่สุดก็คือดื่มเหล้าดีที่สุดก็คือนักเลงผู้หญิงนักเลงผู้ชาย ดีที่สุดที่โลกนิยมแต่เป็นโทษกันทั้งนั้น นี่ไม่คิดตรงนี้เลย มันดีแต่มันมีโทษนักปราชญ์ท่านว่าดีไม่มีโทษนะ อันนี้ดีมีโทษ การเล่นกันสนุกการเพลิดเพลินดีแต่มันมีโทษการหลงลืมร้องรำเต้นดิสโก้เต้นอะไรเนี่ยอบายมุขในทางต่ำมันสนุกแบบกิเลสแต่มันเผาลนตัวเอง ถ้ารักษาสมบัติคุณค่าของตัวเองไม่ได้ก็นับวันจะจมลงไปจมลงไปผลสุดท้ายแก่ตัวมันก็เต้นเต้นได้ตั้งแต่เมื่อหนุ่มละแก่ไปแล้วก็ แค่นั้นเองสักประเดี๋ยวก็ไปกี่น้ำไม่ได้แต่ใจมันชอบเมื่อมันชอบมันก็ลืมตัว ท่านว่าอำนาจของกิเลสนี่ไม่ใช่เล่นๆท่านจึงว่าพยายามพวกเรา ท่านสอนว่าวิเนเยนะทุกขมัจเจติ พากันเพียรเพียรพากันพยายาม เราแก่มาอายุขนาดนี้รู้แล้วว่ากินอะไรเป็นอะไรรู้แล้วผ่านมาเป็นอะไรโลกนี้แค่นี้วันหนึ่งก็ผ่านไปวันหนึ่งก็ผ่านไป เราก็แก่ไปทานนั้นอร่อยทานนั้นนี้อร่อยก็แค่นั้นก็ผ่านไปผ่านไป เงินทองกองสมบัติพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ขยันหมั่นเพียร ให้รู้จักเก็บมาด้วยความชอบธรรม แต่ให้รู้จักใช้นะ ท่านไม่ใช่ว่าให้ติดสมบัติอันนี้เป็นปัจจัยเช่นใช้ชั่วกาลเวลาชั่วชีวิตหนึ่งเมื่อชีวิตหมดไปแล้วก็ผ่านไปท่านเองไม่มีอะไรติดตามตัวไปเลย มีแต่ อกุศลากับกุศลากุศลากับอกุศลาเท่านั้นตามเราไป คือมีกับแต่บุญกับบาปเท่านั้น หากว่าเราทำบาปไปมากก็สุดจราก็ไม่ถึงไปเลยลงนรกไปเลย ถ้าเราทำบุญไว้มากเป็นสมบัติคุณค่าของเราไม่ต้องบอกทางสวรรค์อยู่ที่ไหน เพราะบุญเป็นเหตุให้พวกเราสมบัติ ท่านจึงบอกว่าธัมโมหเวรกติธรรมจารีท่านจึงบอกอย่างนั้นทำให้ความสมหวังเราต้องปฏิบัติทำให้ได้ ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้เราจะสมหวังได้ยังไง พระพุทธเจ้าท่านทรงเมตตานี่ตรัสไว้หนึ่งไม่มีสองตัดลงไปคำใดคำใดแน่นอนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สอนจริงๆเรามาคิดดูแล้วสอนโลกสอนสงสารด้วยความเอ็นดูสงสารไม่ได้มุ่งอามิสแม้แต่นิดหนึ่งในพระองค์ไม่มีเลย มุ่งประโยชน์จริงๆแก่พวกเราจริงๆเราน้อมไปปฏิบัติพวกเราได้รับผลทั้งนั้นเลยสมหวังทั้งนั้นท่านบอกไว้แล้วทำสมหวัง สมหวังทางมนุษย์ท่านก็เออทางฆราวาสท่านก็บอกไว้สี่ข้อ นะ สัจจะธรรมะขันติจาคะนี่ผู้อยู่ครองเรียนปฏิบัติธรรมของฆราวาสนี่สมหวัง อยู่ด้วยกันสมหวัง ไม่ค่อยเดือดร้อนวุ่นวายไม่ไม่ ไม่ค่อยได้รับความเศร้าหมองกระทบกระเทือนน้ำใจกันอันนี้อยู่ด้วยกันกระทบกระเทือนน้ำใจกันเป็นส่วนมากในสมัยปัจจุบันนี้ สร้างความกระทบกระเทือนกัน สร้างความกระทบกระเทือนหัวใจแล้วการสร้าง ความกระทบกระเทือนหัวใจกันแล้ว แล้วการที่จะดำเนินชีวิตให้มีความสุขให้มั่นคงในครอบครัวมันยากถ้าเป็นอย่างนั้น กระทบกระเทือนบ่อยๆมันก็ไม่มีกำลังใจใจตัวนี้เป็นสำคัญ ถ้าน้ำเลี้ยงไม่ดีก็เสร็จถ้าน้ำเลี้ยงดีก็ไปได้สวยงามเลย แต่นำเรื่องอื่นใดทั้งหมดในโลกนี้อย่าว่าแต่เงินทองกองสมบัติเลยถ้า หนีจากน้ำเลี้ยงของธรรมแล้วไปไม่ได้ ทั้งหมดเลยเงินก็เงินต่อให้อีกกี่หมื่นหมื่นล้านแสนล้าน ไปไม่ได้นอกจากน้ำเลี้ยงของของธรรมคือหัวใจ หัวใจนี้ต้องเลี้ยงธรรมเลี้ยงด้วยธรรมความขยันหมั่นเพียร ความยากลำบากขนาดไหนต้องรู้จักอดรู้จักทนคำว่ารู้จักฟังดูสิรู้จักอดรู้จักทนสิ่งที่เป็นประโยชน์น้ำเลี้ยงอันนี้สำคัญคือให้ความสมหวัง เมื่ออดทนไปแล้วให้ความสมหวังไอ้เอ็นอดทนสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์มันไม่ให้ความสมหวัง สร้างแต่ความทุกข์เดือดร้อนใส่ตัวเองไปอดทนทำไม พระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้จักอดรู้จักทนดีรู้จักใช้สิ่งสมบัติมันแค่นี้ก็ไม่รู้จัก ดังนั้นการปกครองชีวิตจึงหาความสุขได้ได้ยากพวกเรา อืมอะไรพอ นี่มันเป็นไงปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลยพอเป็นพอ แล้วมันจะเป็นกึกกักเลย เนี่ย